มาแล้วค่ะ รถเก๋งนะคะ เกียร์ออโต้กับคันนี้เลย โตโยต้า ยาริสนะคะ ปี สองพันหก นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ลูกค้าค่ะ มาชมภายในเลยค่ะ คันนี้ล้อแม็กมาให้มีมาให้พร้อมๆเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดนะคะ เกียร์ออโต้กระจกปรับเป็นไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ได้ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เบาะสวยสะอาดอยู่นะคะ ภายในสวยสะอาดนะคะ ลูกค้าค่ะ กับ โตโยต้า ยาริส ปี สองพันหก คันนี้นะคะ รถพร้อมใช้งานราคาเบาๆงบหลักหมื่นเลยนะคะ ลูกค้าที่มองหารถนะคะ แนะนำคันนี้เลยกับ โตโยต้า ยาริส นะคะ ปี สองพันหก เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าค่ะอ่า ราคาเบาๆนะคะ คันนี้ราคาเบาๆงบหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไปเลย เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับ โตโยต้า ยาริส คันนี้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดูรถอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า หก หก สาม นะคะ ลูกค้าค่ะ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้นะ รับประกันการโอนย้ายค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ